สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องป้องปายมาฟาร์ม มีกินฟาร์มพี่น้องเนี่ยอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ มีกินฟาร์มพี่น้องนี่ครับ มีผลกินแน่ครับพี่น้องห่วยหลอดไฟมันกินได้อยู่บ่นี่โอ้ยเนาะมีกินฟาร์มพี่น้องเพิ่นปลูกผักปลูกมีสี่ตองมีเบิดซุแนวอันนี้ต้นดอกฝ้ายมาฮอดกันหอมอโรมาเทอราปีพี่น้องเอ้ยมาฮอดก็ได้กลิ่นหอมๆเพิ่นละพากินเพิ่นเลยเนาะมื้อนี้เนาะนี่ล่ะบรรยากาศของมีกินฟาร์มพี่น้องนี่มีที่เห็นเหิงแล้วนี่อันนี้กกกกมะกรูดมีเห็นเหิงเติบเลยพี่น้องบรรยากาศแบบนี้โอ้ต่ออันเตาไฟเนาะพี่น้องเนาะเตาไฟแล้วก็มีเตาเผาถ่านนำมีเห็นเหิงแล้วได้แบบนี้พี่น้องเอ้ยอืมงามดีงามดีถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งอันนี้เตาถ่านบ่เนี่ยเตาเพิ่นเพิ่นเนาะน้ำส้มควันไหมบ่เนาะโอ้หอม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 พี่น้องหอมหอมมีสระปลาบ่อปลาพร้อมนี่นั่นแหละเป็นเฮือนมองอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้มีหมาน้อยพร้อมตัวหนึ่งสองโตสองโตนี่โอ้บรรยากาศบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยนี่โอ้มีกินมีอยู่มีกินฟาร์มพี่น้องนี่แหละนี่ก็พาพี่น้องป้องปายมาเอามาเบิ่งโอ้นี่เพิ่นเหลือแน่นี่โอ้วาดรูปโอ้รถเพิ่นเอ็ดเองนี่เนาะครับโอ้รถเอ็ดเองพี่น้องโอ้นั่งได้โอ้มีฮอดทางมดส้มมดแดงพี่น้องนี่ทางมดแดงขึ้นกกโกกกวาไปหาแง่ไข่มดแดงกันอยู่นี่แหละครับนี่ทางมดส้มมดแดงเออโอ้เพิ่นก็เลยจัดเป็นซุ้มๆไว้พี่น้องจัดเป็นซุ้มๆไว้คือนักท่องเที่ยวได้มานั่งพักผ่อนเออโอ้มันจัดสวนงามพี่น้องเอ้ยจัดสวนเอ้าผู้สาวมาแต่ทางเลยเนาะนี่เนาะผู้สาวมาแต่ซูริกพุ่นบ่เนาะ อันนี้ผู้สาวมาแต่ซิเลอเนาะนี่เนาะ แต่ซูริกพุ่นบ่ เพิ่นงงเพิ่นงงค่อยถามภาษาผู้ไทย มาแต่ซิเลอเหรอ อยู่นี่เพิ่นมีเพิ่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพามาเบิ่ง แปลงผักโสนโคบ้านพักโฮมสเตย์ สะพานไม้กลางทุ่ง สิงสาสาลีต้นจามจุรี แปลงผักโสนป่าเล้าไก่คอกหมู นี่พี่น้อง โอ้อันนี้ รถเข็นอีหลีเนาะ โอ้ นี่พี่น้อง มี ห้อยกกกระท่อมบ่นี่
ใบกระท่อม
กระท่อมอยู่บ่ครับนี่คือต้นยางนาบ่
ท่อมจ้า ลองเด็ดกินสิ
โอ้แม่นอยู่บ่พี่ตาย
เคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
กระท่อมคือยางนาครับ ต้นกระท่อมบ่คือต้นเพิ่นละเนาะนี่ นี่พี่น้องเอ้ยเป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าวันอาทิตย์ค่อย
สี่ไร่ สี่ไร่
สี่ไร่เนาะอยู่นี่ครับอืม
สี่ไร่
พาพี่น้องป้องปายมาเบิ่งบรรยากาศ อ่ามีกินฟาร์ม มีกินฟาร์มพี่น้องเอ้ย เออ คักอยู่บรรยากาศกะ ไป อันนี้เป็นเถียงนาน้อยเด้นี่ สงสัยเอาไว้นอนเย็นเนาะถ้าลองเว้น
นอนอ่านหนังสือเนาะ
ครับโอ้ยหลับเลยแหละพี่ต่ายอย่านอนหลับ
อ่านหนังสือ
อืมอย่านอนหลับอย่างดีเลย
อ๋อ เขาจะให้เรานั่งโต๊ะเพราะว่าตรงนั้นมันไม่พอ
พี่น้อง ถ้าพี่น้องย่างมาเบิ่ง สวนมีกิน กินได้เบิดสวนสุแนวเลยนี่พี่น้องเอ้ย กินได้เบิดนี่โอ้มี วานพร้อมนี่ครับมันสบู่เลือดบ่นี่เนาะ โอ้มีดอกหมงดอกไม้ งามงามงาม นี่ มีฮอดผีเสื้อ อืม โอ้ มีฮอดมะมอนพี่น้อง มะมอนมามาอันนั้นนะ เพิ่นเลยเกาะ
เป็นโฮมสเตย์นะ
อืม อืม มะมอนมาของหม่อนเบอร์รี่บ่ ลูกม่อน ฮะ เออบรรยากาศสงสัยบ่มีน้ำดำนาพี่น้องในแถวนี้ ก็เลยไม่ได้เอ็ดนา โอ้นี่เป็นบ้านพักเนาะ บ้านพัก นอนเย็นซะก่อนนี่บ้านพักนี่
ที่เหนือก็เยอะ
โอ้อากาศนะพี่น้อง ย่างมาทางหลังมีเปลืออีนี่ กงมาสามสา โอ้ อากาศงามดีพี่น้องเอ้ย พักผ่อนหย่อนใจพี่น้องเอ้ย ฟาร์ม โอ้เอาซุ้มไก่ขึ้นไปแขวนไว้เทิงๆเป็น อันนั้นน่ะเป็นเป็นโคมไฟอยู่พี่น้อง โอ้กกมะสำสานี่ปลูกข้างสระน้ำนี่โอ้งามขนาดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศของ มีกินฟาร์ม อืม คักอยู่เด้นี่บรรยากาศดี มีกกมาส้มเซียวพร้อมอันนี้ ทางสุรินทร์ฮ้องกกไปเลยครับอันนี้ บ้านผมฮ้องมาส้มเซียว มาไปเลยแต่ลองเว้น โอ้มีห้องประตูโขงน้อยพี่น้องเลยเอามา หน่อไม้ฝรั่งพี่น้องอันนี้ กกหน่อไม้ฝรั่งนี่เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่นี่ นี่อืม ผักกูดผักกูดไอริส ผักกูดกับปูได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้บรรยากาศดีแท้ คักๆบรรยากาศ อันนี้บ่ครับ ว่านี่มันผักกูดคือเดียวบ่ครับ ผักกูดผักกูดไอริส โอ้ โอ้เลี้ยงปลาดุกเป็นตาใหญ่เร็วขนาดนี้บ่อดินนี่พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ ผักติ้วก็มีผักติ้วผักหวาน พี่น้องเอ้ยคักแท้ นี่แหละถ่ายทอดบรรยากาศ ฟาร์ม มีกินฟาร์ม ให้พี่น้อง ไปเบิ่งนะครับถ่ายทอด บรรยากาศ ตอนแรกว่าละถ่ายจากแปดนาที กลายแปดละ <laughs> อุ้ยพี่น้อง ค่อยเห็นอันนี้ สมเจ้าเห็นคือค่อยเห็นใช่ปะ นี่ อู้แมงลายขาแต่นี่ ว้า แล้วขอบคุณทุกท่านที่ มีเกียรติรับชมครับในคลิปนี้ มีกินฟาร์มที่ ขอนแก่นครับ สวัสดีครับ